กลับมาอยู่กันในห้องอัดคลิปสู้ชีวิตกันอีกแล้วนะฮะ ใช่ฮะวันนี้เรากลับมาอยู่กันกับมือถือ Redmi เก้า เอ นะ ซึ่งเป็นมือถือที่ออกมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะฮะ สี่ ปีที่แล้วนะ แล้วก็ผมซื้อมาในราคาแค่ สามพัน นะฮะ ซึ่งเป็นมือถือที่ถูกมากเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเข้ากับธีมในคลิปนี้นะฮะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาสอนวิธีทำให้คุณเนี่ยสามารถเล่น Roblox ได้แบบลื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ หรือคือการแบบลด lag กันเอง ก็คลิปนี้นะฮะไม่ใช่แอปเสริมนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวแบบการโดนแอปเสริมสแปมโฆษณารัวๆนะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ อย่างแรกเลยก่อนที่จะไปเริ่มแบบสอนวิธีการลดความ lag กันเนี่ย เดี๋ยวผมขอให้ดูแบบความแรงของเครื่องนี้ก่อนนะ ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเครื่องนี้เนี่ยความแรงนะฮะมันสุดยอดมากแค่ไหนนะ ก่อนที่จะแบบก่อนที่จะตั้งค่าเนี่ย อันนี้คือ Arena Defense นะฮะผมจะเข้าให้ดูเลยนะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่ล็อบบี้ lag มากเลยนะผมบอกเลย ค่อยๆโหลดด้วยความเร็วที่ High Speed มาก โอเค แล้วก็ คือตอนนี้แชทมันขึ้นมานะฮะ แต่ว่าปุ่มเปิดปิดแชทไม่อยู่นะ คือมัน lag มากเลยอะ <laughs> lag จนปุ่มเปิดปิดแชทไปแล้วอะ โหลดรัวๆนะฮะ ถ้าเกิด crash คือเรียบร้อยนะ โอ้โหท่านผู้ชมดูแบบ frame rate เมื่อกี้ frame rate มันแบบ มันตึงมากๆ นี่คือ สภาพของ <laughs> มือถือผมนะฮะ ถ้าเกิดแบบเข้ามาก่อนจะตั้งค่านะ คือมัน lag แบบ โอ้พระเจ้า <laughs> คือมันแบบ อ้าวค้างไปละ อ้าวอ๋อ crash ไปเนี่ย เดี๋ยว โอเค ยังได้อยู่ หรือเปล่า ไม่น่าได้ คือ <laughs> ประมาณนี้นะฮะสำหรับ frame rate คือมันแบบ หนึ่ง frame per second นะหนึ่งเฟรมต่อวินาทีอะ ประมาณนั้น นี่ก็คือแบบสภาพมือถือผมตอนแรกนะ ก่อนที่จะตั้งค่าเอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งค่าเลยดีกว่า โอเค ซึ่งขั้นตอนแรกนะฮะ เป็นขั้นตอนที่คลาสสิกที่สุดเลยนะ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะฮะ เพื่อให้มันครบถ้วนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมบอกให้รู้ก่อนแล้วกันนะ ก็คืออย่างแรกเนี่ย คือการตั้งค่าตรงซ้ายบนนี้นะฮะ ก็คือกดตรงซ้ายบนลงมา แล้วก็ทำการกดตรงคำว่า setting แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ ให้มาที่คำว่านี่ Graphic Mode นะ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่เคยตั้งเนี่ย มันจะขึ้นว่า Automatic นะฮะ ให้คุณเนี่ยเปลี่ยนนะฮะแล้วมันจะกลายเป็น manual นะ ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับ Graphic Quality เองได้ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากให้มันลื่นที่สุดนะฮะ ให้คุณเนี่ยปรับเป็น หนึ่งขีดนะ ซึ่งมันก็จะทำให้เกมคุณเนี่ยลื่นขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็อย่าลืมเปิดอันนี้ด้วยก็คือเป็น reduce motion นะ ก็คือเป็นแบบการลด motion effect อ่ะ มันเป็นแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ที่น่าจะทำให้เครื่องเราเนี่ยลื่นขึ้นอีกเล็กน้อยนะ ก็ทำการกดเปิดไปด้วยประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าอย่างแรกนะฮะ ก็เป็นการตั้งค่าที่คลาสสิกแล้วก็ได้ผลมากที่สุดนะ และขั้นตอนหรือข้อที่สองนะฮะก็คือการตั้งค่าภายในเกมนะ ก็คือหลายๆเกมที่เขาเป็นแบบเกมที่มันค่อนข้าง lag นะฮะเขาจะมีการตั้งค่าให้อยู่แล้วนะ สามารถกดตั้งค่าได้ก็คือกดตรง setting ตรงนี้ ซึ่งแต่ละเกมมันจะไม่เหมือนกันนะฮะผมขอยกตัวอย่างเป็น map Flight Simulator แล้วกันนะเอ้ย Project Flight ผมลืมชื่อ ซึ่งตั้งค่าเขาละเอียดมากนะฮะก็ ตั้งค่าเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเลยนะ ซึ่งการตั้งค่าที่จะช่วยความ lag เราได้เนี่ยก็คือการตั้งค่าในโหมดเอ่อกราฟิกนะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่หลายอย่างเลย ซึ่งไอ้ Shadow นะฮะคือเป็นอะไรที่แบบหนักที่สุดเลยนะ ให้คุณเนี่ยทำการปิดไปเลยถ้าเกิดมันมีนะ แล้วก็ Sun Ray อันนี้ก็ช่วยนิดหนึ่งนะ Sun Ray ปิดไปเลย แล้วก็ Depth of Field ปิดไปเอ่อ C อะไรปิดไป T Shadow ปิดไป อะไรที่มันแบบมีคำว่า Shadow นะฮะปิดให้หมดเลยนะ แล้วก็ Road Ride แล้วก็ Realistic Building ปิดไปให้หมด มันก็จะทำให้ลื่นขึ้นมากเลยนะ อันนี้สำหรับ Project Five นะ เดี๋ยวผมลองไปอีก map หนึ่งบ้าง เป็น map ที่แบบการตั้งค่าอาจจะดูเข้าใจง่ายกว่านี้นะ ซึ่งนั่นก็คือ map Evade นะฮะ ก็ Evade เนี่ยเขาก็จะมีตั้งค่าเหมือนกันนะ ก็สามารถกดได้ แล้วก็นี่มันจะมีหลายอย่างเลย โดยแน่นอนนะครับว่า Shadow เนี่ยก็คือปิดไปเลยนะ เป็นตัวที่แบบอันตรายสุดๆแล้วสำหรับเอ่อ performance เครื่องเรา แล้วก็ Character Shadow ปิดไป แล้วก็พวกเอ่อ Ragdoll นะฮะควรจะปิดนะ เวลาเราตายเนี่ยศพมันจะได้แบบไม่มีฟิสิกส์อะไรมากมายจนเรา lag นะ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะเปิดนะฮะก็คือ low quality นะแบบไหนที่มันมี low quality หรือคำว่าเอ่อ disable texture หรือ low texture อะไรสักอย่างเนี่ยก็แนะนำให้เปิดให้หมดเลยนะ เพราะมันเป็นการแบบทำให้รายละเอียดของเกมนะฮะมันลดลงนะทำให้เครื่องเราเนี่ยก็จะสามารถลื่นขึ้นได้ก็เปิดไปเลยนะฮะสำหรับ low quality ประมาณนี้ ประมาณนี้สำหรับขั้นตอนที่สองนะก็คือการตั้งค่าภายในเกมที่คนสร้างเนี่ยเขาทำการแบบเซตมาให้เราแล้ว ให้เราสามารถตั้งค่าได้นะฮะซึ่งบางเกมอาจจะไม่มีนะก็ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะฮะ เอาแล้วก็บางเกมนะฮะมันอาจจะมีคำว่า disable effect นะก็คือการแบบปิดเอฟเฟกอะไรประมาณนี้ก็ถ้าเกิดคุณเห็นนะฮะก็สามารถกดเปิดเพื่อทำการปิดเอฟเฟกได้เลย แล้วก็ขั้นตอนที่สามนะฮะอันนี้เป็นขั้นตอนที่มีข้อเสียสำคัญมากนะฮะแต่ว่ามันก็สามารถช่วยเราได้ระดับหนึ่งพอสมควรเลยนะ นั่นก็คือการปิดแชทนั่นเอง หมายความว่ายังไงนะฮะคือมันเป็นการปิดให้เราเนี่ยไม่สามารถคุยกับใครได้เลยในเกมนี้ทำให้ตัว Roblox เนี่ยมันก็จะไม่ต้องแบบประมวลผลแชทอะไรให้เราทำให้เราเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นได้ระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งวิธีการปิดแชทนะฮะก็คือให้คุณเนี่ยเข้ามาที่ สาม จุดขวาล่างนะ แล้วก็ กด setting ก็คือแบบเลื่อนลงมานะแล้วก็กด setting เอาล่ะแล้วก็กดไปที่ privacy โอเค แล้วผมโหลดเสร็จแล้วนะฮะ ให้คุณเนี่ยมาที่คำว่านี่ communication นะ แล้วก็ให้คุณปรับตรงคำว่า default นี้นะฮะ ให้กลายเป็นคำว่า off นะ ปึ๊บ แล้วก็เรียบร้อย ซึ่งมันก็จะทำการปิดไอ้สามอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นการปิดไม่ให้ใครเนี่ยสามารถส่งข้อความหาเราได้ ไม่สามารถส่งข้อความหาเราได้ในแอป แล้วก็ไม่สามารถส่งข้อความหาเราได้ในเกมนะ ซึ่งก็จะช่วยลดความ lag ระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าข้อเสียก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ก็ถ้าเกิดคุณแบบอยากจะคุยกับเพื่อนนะฮะ ไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้นะ มันแค่แบบช่วยได้ระดับหนึ่งเฉยๆ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะฮะจะเป็นขั้นตอนที่เริ่มอยู่นอก Roblox กันนะ จะเริ่มแบบอยู่ในการตั้งค่าของเครื่องเราละ ก็คือขั้นตอนที่สี่นะฮะคือการปิดการแจ้งเตือนนะ คืออันนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะฮะคืออย่างแรกเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่น Roblox อยู่นะ ผมไม่แนะนำให้คุณเนี่ยเปิดแอปอะไรแทรกนะ สมมุติว่าแบบคุณเปิดเอ่อ message นะฮะแทรกกับ Roblox นะ มันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยประมวลผลหนักกว่าเดิมนะฮะจนแบบมัน lag ขึ้นนะ ก็ถ้าเกิดคุณแบบอยากได้ Roblox ลื่นๆนะฮะก็ให้เปิดแค่ Roblox นะแล้วก็ อย่าเปิดอย่างอื่นซ้อนกัน แล้วก็การแจ้งเตือนนะฮะคือถ้าเกิดมันมีแอปมาแจ้งเตือนคุณเยอะๆแบบว่าแถวๆนี้เนี่ยมันจะทำให้เครื่องคุณนะฮะช้าลงอีกระดับหนึ่งนะก็ถ้าเกิดแอปไหนเนี่ยมันแจ้งเตือนบ่อยๆแล้วคุณไม่ต้องการมันนะฮะไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนนะคุณก็สามารถปิดได้แบบว่าสมมตินะฮะผมใช้ Xiaomi อยู่นะไอแอปแบบมีพิกเนี่ยมันแจ้งเตือนผมบ่อยมากเลย คุณก็สามารถปิดได้นะฮะโดยการที่กดค้างนะแล้วก็ข้อมูลแอป และคุณก็สามารถเข้ามาแล้วก็กดเอ่อการแจ้งเตือนกดเข้าไปนะฮะแล้วคุณก็สามารถปิดได้นะซึ่งอันนี้ผมปิดไปแล้วนะก็คือปกติมันจะเปิดแบบนี้ให้คุณเนี่ยปิดขึ้นไปเลยปิดแบบปิดแอปที่คุณไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือนนะเพื่อลดความแหลกของเครื่องคุณอีกระดับหนึ่งนั่นเอง และขั้นตอนที่ห้านะฮะคือการเปิด RAM เสริมนะอันนี้จะเริ่ม advance แล้วก็คือคุณเนี่ยเข้าไปที่ การตั้งค่าของเครื่องคุณฮะนี่ฮะการตั้งค่านะ ซึ่งการเปิด RAM เสริมเนี่ยบางเครื่องจะมีและบางเครื่องก็ไม่มีนะฮะแล้วก็การเปิด RAM เสริมเนี้ยจะมีผลแค่กับเครื่องที่ RAM มันน้อยกว่าสี่กิกนะถ้าเกิดเครื่องคุณเนี่ย RAM มันเยอะกว่าสี่กิกนะฮะมันก็จะไม่ค่อยจะมีผลนะแล้วก็ไม่ค่อยสำคัญด้วย อันนี้สำหรับเครื่องที่แบบมันเก่าจริงนะแล้วก็ยังมีฟังก์ชันนี้ให้เปิดอยู่ก็คือวิธีการเปิดสำหรับ Xiaomi นะฮะก็คือการเลื่อนมาที่ข้างล่างนะแล้วก็กดการตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วกดส่วนขยายหน่วยความจำ นี่ฮะมันจะมีให้เปิดอยู่นะซึ่งอธิบายหลักการสั้นๆเลยนะฮะสำหรับไอการขยายหน่วยความจำนะคือเครื่องเรานะฮะมันจะมีทั้ง RAM แล้วก็ ROM นะซึ่ง ROM เนี่ย ROM คือการแบบเก็บข้อมูลที่ไม่ได้เร่งรีบมากนะแบบว่าพวกแบบพวกภาพแล้วก็พวกข้อมูลเกมต่างๆนะส่วน RAM เนี่ยคือการเก็บข้อมูลที่มันต้องใช้ตอนนั้นเลยอะแบบว่าพวก texture ของเกมพวกภูเขาดินน้ำลมไฟอะไรประมาณนี้ของแบบในแบบที่เรากำลังเล่นอยู่นะยิ่ง RAM มันเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถประมวลผลฉากพวกนั้นเนี่ยได้เร็วขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะซึ่งการขยาย RAM เนี่ยมันก็คือการเอา ROM นะฮะส่วนหนึ่งนะไปกลายเป็น RAM ซึ่งแน่นอนว่ามันสู้ RAM ปกติไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้ RAM มันเยอะขึ้นแล้วก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะก็ประมาณนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณแบบอยากเปิดก็สามารถกดเปิดได้เลยนะย้ำนะฮะว่าบางเครื่องอาจจะไม่มีนะมันขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นซึ่งสำหรับ Redmi เก้า เอ นะฮะสามารถเพิ่ม RAM ได้อีกห้าร้อยเมกนะก็คือจากสองกิกเนี่ยกลายเป็น สองจุดห้า กิกก็ถือว่าช่วยได้อีกนิดหนึ่งนะก็เปิดไปเลยซึ่งถ้าเกิดเครื่องไหนมันเปิดไม่ได้คุณก็ไม่ต้องไปโหลดแอปเสริมมานะเพราะแอปเสริมเนี่ยมันอาจจะขี้โมก็ได้ก็ถ้าเกิดเป็นของแท้นะฮะคือเราเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีคำขอนะฮะขอให้ reboot เครื่องนะเพื่อให้ RAM เนี่ยมันสามารถเพิ่มได้ก็ reboot ไปแล้วก็จะเป็นการเปิดปิดเครื่องใหม่นะฮะก็รอสักครู่หนึ่งนะโอเคแล้วพอมันกลับมาติดแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเรากดมาตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็ รายละเอียดทั้งหมดนะฮะเวลาเราดูสเปคเนี่ยเนี่ยมันก็จะบอกนะว่า RAM ของเราเนี่ยตอนนี้นะฮะมีสองกิกบวกกับ ศูนย์จุดห้า หรือก็คือห้าร้อยเมกซึ่งก็จะช่วยเครื่องเราได้ระดับหนึ่งนะเอาแล้วก็คำเตือนนะฮะคุณห้ามเปิดฟังก์ชันนี้นะถ้าเกิดไอหน่วยความจำของคุณตรงนี้เนี่ยมันใกล้จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคือถ้าเกิดหน่วยความจำนะฮะมันเยอะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือมีพื้นที่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจะทำให้เครื่องคุณเนี่ยช้าลงกว่าเดิมหนักกว่าการแบบเพิ่ม RAM อีกนะเพราะฉะนั้นนะฮะก็ให้เพิ่มเฉพาะตอนที่คุณเนี่ยไม่ได้ใช้หน่วยความจำเยอะขนาดนั้นนะคือใช้แค่ประมาณครึ่งเดียวอะประมาณนั้น โอเคแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะฮะจะเป็นขั้นตอนที่เริ่ม advance แบบสุดๆแล้วนะซึ่งนั่นก็คือการตั้งค่าผมขอเรียกว่าการตั้งค่านักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วกันนะเพราะมันแบบมันชื่อแบบนั้นอ่ะก็วิธีการทำนะฮะก็คือคุณเนี่ยทำการกดตั้งค่ามานะแล้วก็ให้คุณทำการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็คือถ้าเกิดคุณเปิดไปแล้วนะฮะก็ไม่ต้องเปิดซ้ำนะแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เปิดเนี่ยก็วิธีการเปิดแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะฮะซึ่งก็สามารถลงไปค้นใน YouTube ได้นะว่ายี่ห้อของคุณเนี่ยแล้วก็ตามด้วยนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะฮะมันจะเปิดยังไงนะก็จะมีช่องแบบหลายๆช่องมาสอนอยู่ก็สำหรับ Xiaomi นะฮะกดเข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะแล้วก็ให้คุณนะฮะทำการกดไอ้เวอร์ชัน M I U I เนี้ยซ้ำๆประมาณสิบรอบนะซึ่ง อันนี้ผมกดไปแล้วนะฮะเมื่อกี้มันจะขึ้นว่าผมเนี่ยเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วเนี่ยผมไม่ต้องทำการกดก็ได้ประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดคุณไม่เคยเปิดนะฮะต้องกดประมาณสิบรอบนะจนกว่ามันจะเปิดให้แล้วก็หลังจากที่มันเปิดให้แล้วนะฮะก็ให้คุณทำการเลื่อนลงมานะมาที่ การตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะมาที่ตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะหรือถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็อาจจะพูดว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์ซึ่งมันก็คือความหมายเดียวกันนะฮะสามารถกดเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำการเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะเลื่อนลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณเจอคำว่าแป๊บหนึ่งนะ นี่จนกระทั่งคุณเจอคำว่าวาดนะฮะซึ่งบางยี่ห้อจะใช้ชื่อไม่เหมือนกันนะแต่มันก็จะมีแบบคำแต่ละคำเนี่ยคล้ายๆแบบนี้นะซึ่งมันคือการตั้งค่าแบบกราฟิกของเครื่องเรานั่นเองซึ่งอย่างแรกที่คุณต้องทำนะฮะคือการเลื่อนลงมาแล้วก็ปิด เอส สาม อันนี้ให้หมดเลยนะอันนี้จะเป็นแบบพวกแอนิเมชันของเครื่องเรานะฮะซึ่งถ้าเกิดคุณอยากให้มันลื่นที่สุดเนี่ยก็ให้ทำการปิดไปนะก็คือขนาดหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว ปิดภาพเคลื่อนไหวหรือถ้าเกิดมันปิดไม่ได้นะให้ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะเอาล่ะก็เครื่องผมนะฮะปิดได้นะก็ทำการปิดให้หมดไปเลยแล้วก็ต่อมานะฮะเลื่อนลงมาอีกนะ เลื่อนลงมาที่นี่สองอันนี้นะฮะซึ่งอันนี้อย่าเปิดนะอันนี้คือแบบมันจะทำให้เครื่องเราเนี่ยทำให้กราฟิกมันสวยขึ้นแล้วมันก็จะแหลกขึ้นแล้วก็กินแบตมากขึ้นนะอย่าเปิดนะอันนี้ให้เปิดข้างล่างนะฮะก็คือปิดใช้งานการวางซ้อนฮาร์ดแวร์อธิบายง่ายๆนะฮะคือเครื่องเราเนี่ยมันจะมี ซี พี ยู กับ จี พี ยู ใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดเราไม่เปิดไอ้ตรงนี้นะฮะมันจะทำให้บางครั้งเนี่ย ซี พี ยู นะฮะมันจะมาทำหน้าที่แทน จี พี ยู ในเรื่องแบบกราฟิกนะเพื่อประหยัดพลังงานซึ่งถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้นะฮะมันจะทำให้ จี พี ยู เนี่ยจะรับหน้าที่การประมวลผลกราฟิกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทำให้เครื่องมันจะแรงขึ้นนิดหนึ่งนะเพราะว่า จี พี ยู เนี่ยมันแรงกว่า ซี พี ยู อยู่แล้วนะฮะในด้านกราฟิกนะก็ประมาณนั้นก็ให้คุณเนี่ยทำการเปิดไปนะฮะคำเตือนนะแบตคุณเนี่ยจะลดเร็วขึ้นถ้าเกิดคุณเปิดแต่ก็แลกกับความลื่นที่มากขึ้นประมาณนั้นแล้วก็เลื่อนกลับขึ้นมานะฮะอย่าลืมแบบปรับเลขนี้ด้วยนะตรงนี้เป็นความกว้างที่เล็กที่สุดซึ่งไปตามปกติแล้วนะฮะมันจะเขียนเป็นแบบสามร้อยเก้าสิบ ดี พี หรือว่าสามร้อยเจ็ดสิบซึ่งในเครื่องผมนะฮะค่าดั้งเดิมมันคือสามร้อยเจ็ดสิบนะก็ให้คุณเนี่ยทำการเปลี่ยนเป็นเลขที่มันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะซึ่งสำหรับเครื่องผมนะฮะอันที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยมันคือสามร้อยยี่สิบนะซึ่งถ้าเกิดผมปรับต่ำกว่านั้นเนี่ยแล้วกดตกลงไปนะฮะมันก็จะ เนี่ยมันก็จะล็อกได้แค่สามร้อยยี่สิบนะก็ให้ปรับต่ำที่สุดที่จะเป็นไปได้นะฮะซึ่งถามว่าปรับแล้วมันจะได้อะไรนะคือมันจะทำให้เครื่องคุณเนี่ยลดความละเอียดภาพของจอคุณนะก็คือจอคุณเนี่ยมันจะภาพแตกมากขึ้นเวลาที่คุณเอ่อดูคลิปหรือว่าเล่นเกมอะไรต่างๆนานานะซึ่งอาจจะแตกไม่เยอะมากหรอกสำหรับเกมอื่นนะแต่ถ้าเกิดเป็น Roblox เนี่ยมันจะแบบทำให้ภาพเนี่ยมันลดลงเยอะมากเลยซึ่งมันก็จะช่วยลดหน้าที่ของไอ้ จี พี ยู นะฮะทำให้มันประมวลผลกราฟิกได้แรงขึ้นนะเพราะว่าเครื่องเราเนี่ยมันมีความละเอียดภาพที่ต่ำลงประมาณนั้นโอเคนั่นก็คือขั้นตอนที่หกนะฮะคือการตั้งค่านักพัฒนาซอฟต์แวร์นะซึ่งก็จะมาให้เครื่องคุณเนี่ยจัดการตัวเองได้ค่อนข้างที่จะแบบลื่นขึ้นนะ แล้วก็ขั้นตอนที่เกือบจะสุดท้ายนะฮะนั่นคือการเปิดพวก Game Booster หรือว่าเกมเทอร์โบนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดเป็นมือถือที่มีราคานิดนึงนะฮะก็จะมีเกมเทอร์โบอะไรพวกนี้มาติดให้กับเครื่องคุณอยู่แล้วนะซึ่งถ้าเกิดใครงงกับภาษาอังกฤษนะฮะมันคือแบบโหมดเกมนั่นแหละถ้าเกิดเรียกสั้นๆนะฮะก็คือมันเป็นโหมดที่จะทำให้มือถือคุณเนี่ยโฟกัสทรัพยากรพวก จี พี ยู RAM แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยกับเกมมากขึ้นแล้วก็ทำให้เกมมันลื่นขึ้นนะซึ่งสำหรับเอ่อ Redmi เก้า เอ เขานะฮะคือเขาไม่มีเกมเทอร์โบนะผมเลยต้องมาเอาไอ้ Xiaomi ไอ้ Poco x สี่ เนี่ยมาแทนนะซึ่งผมบอกก่อนเลยนะฮะว่าถ้าเกิดคุณแบบมือถือคุณเนี่ยมันไม่มีเกมเทอร์โบนะฮะผมก็ไม่แนะนำให้คุณเนี่ยทำการไปโหลดพวก Game Booster เกมเทอร์โบที่แบบ Play Store นะเพราะว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ work เท่าอันที่เขาติดมาให้ในเครื่องเลยนะมันอาจจะแบบทำให้เครื่องเราช้าลงด้วยซ้ำนะบางทีอ่ะเพราะมันแบบมันสแปมโฆษณาเยอะมากก็แนะนำให้ใช้เฉพาะที่มันติดมากับเครื่องเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดมันมีนะก็วิธีการใช้สำหรับ Xiaomi นะฮะคือให้คุณเนี่ยเข้ามาที่ความปลอดภัยนะแต่ละเครื่องจะใช้วิธีไม่เหมือนกันก็สามารถไปค้นได้ใน YouTube นะกดความปลอดภัยมาแล้วก็ นี่มันจะมีคำว่าเกมเทอร์โบอยู่นะแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปกดอะไรวะเนี่ยนี่มันจะมีเกมเทอร์โบอยู่กดเข้าไปนะฮะแล้วมันก็จะแบบ นี่เปิดเป็น Game Space มานะแล้วก็หลักๆสำหรับไอ้พวกเกมเทอร์โบพวกนี้นะฮะคือเราสามารถใส่เกมเข้ามาได้แล้วเวลาที่เราเปิดเกมมาเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องเรานะฮะโฟกัสทรัพยากรกับเกมมากขึ้นอย่างที่ผมอธิบายไปซึ่งบางค่ายนะฮะเขาอาจจะต้องให้เราเปิดซ้ำนะก็คือผมเปิดเกมเทอร์โบมาแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะเปิดแล้วนะคือผมต้องกดตั้งค่าด้วยแล้วก็อย่าลืมเปิดคำว่าเกมเทอร์โบตรงนี้นะฮะบางค่ายจะเปิดไว้แล้วนะเปิดแบบ auto เลยแต่ว่าบางค่ายเนี่ยอาจจะต้องมานั่งกดเองก็ถ้าเกิดมันปิดอยู่แบบนี้นะฮะก็ทำการเปิดมาก่อนนะฮะแล้วก็เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะก็ทำการกดเริ่มเล่นได้เลยนะ แล้วก็กด เอ่อเลือกไปเมื่อกี้ผมมี Roblox สองแอปนะมันเลยให้เลือกเอาล่ะแล้วก็พอเข้ามาแล้วนะฮะเกมเทอร์โบมันก็จะทำงานเลยนะซึ่งบางเกมเทอร์โบเนี่ยมันก็อาจจะมีหลายโหมดนะคุณก็สามารถเลื่อน ข้างๆออกมาได้ นี่ ก็คุณสามารถกดเพิ่มประสิทธิภาพได้นะฮะเพื่อให้มือถือมันเนี่ยโฟกัสกับเกมมากขึ้นและคุณก็สามารถกดแบบประสิทธิภาพสูงได้สำหรับ Xiaomi นะก็ถือว่าทำให้เกมเนี่ยมันลื่นขึ้นแบบมากๆเลยโอเคแล้วก็หลังจากที่ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วตามที่ผมบอกไปนะฮะก็คือประมาณเจ็ดขั้นตอนนะก็ ลองมาเล่นกันเลย มาดูกันนะฮะว่ามันจะดีขึ้นมากแค่ไหนนะ แน่นอนว่ามันอาจจะ lag อยู่นะฮะเพราะว่าเอ่ออันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะ คือถ้าเกิดฮาร์ดแวร์เนี่ยก็คือแบบสเปคของเครื่องคุณนะฮะมันเอ่อมันไม่ไหวนะ มันก็จะไม่ไหวนั่นแหละ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยมันสามารถ support ได้ระดับหนึ่งประมาณนั้นฮะ คือมันไม่มีแบบเวทมนต์นะที่ทำให้เครื่องคุณเนี่ยมันแรงขึ้น สี่ห้า เท่า คือถ้าเกิดมาทำได้จริงนะฮะ คือไอ้สามหมื่นบาทเนี่ยไอ้มือถือสามหมื่นบาทแบบ Red Magic ผมผมเนี่ยมันมันขายไม่ออกหรอกนะ คือมันก็ต้องตามอายุการใช้งานแล้วก็ราคาด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นได้มากแค่ไหนสำหรับเออสเปคของเครื่องเราตอนนี้นะฮะที่เราแบบตั้งค่ามาแบบมาอย่างดีเลยนะ ตอนนี้รู้สึกแบบคอแห้งมากนะฮะไม่ได้เอาน้ำมานะ แต่ก็ผมสังเกตได้เลยนะว่ามันโหลดเร็วขึ้น ปิดไฟด้วย Moment of Truth นี่มาแล้ว เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งตัวอักษรจะดูแบบ มันจะดูเลื่อนขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ เอาละแล้วก็เดี๋ยวผมเช็คอีกรอบหนึ่งนะว่าผมเปิดกราฟิกหนึ่งเลยใช่ไหม เพราะว่าบางทีมันแบบมันไม่ save นะ โอเคใช่ผมเปิดแล้ว ก็มากันนะฮะ นี่คือตั้งค่าด้วยแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมันมีแบบ disable effect ด้วย นี่ disable all effect นะฮะ ถ้าเกิดมันมีในเกมไหนเนี่ยก็ทำการกดเปิดไปเลยนะ เพื่อทำการปิดเอฟเฟกที่ไม่จำเป็นทั้งหมดเลย เอาละนี่ฮะ นี่คือ นี่ Arena Tower Defense หลังจากที่เราแบบตั้งค่าเสร็จแล้วนะฮะ แน่นอนยัง lag อยู่แต่ว่าคุณดูสิคือคือแบบมันเล่นได้อะคือมันแบบมันดีขึ้นมากเลยนะ ประมาณนี้ คือมันจะดีขึ้นแบบสุดๆ แต่ก็ไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ภาพนะครับมันจะแตกมากเลยนะ อย่างที่ผมบอกไปก็คือการปรับ ดี พี เนี่ยจะทำให้จอคุณนะฮะมันความละเอียดลดลงนะ เพื่อให้ จี พี ยู เนี่ยมันทำงานหนักน้อยลง ซึ่งมันก็จะแลกกับการแบบนี้แหละ ก็คือหน้าผมนะมันแตกมากเลยเห็นไหมมันก็จะประมาณนี้นะฮะ คือเราสามารถเดินแล้วก็เนี่ยเล่นได้แบบเรียกได้ว่าเกือบจะคนปกติเลยนะ แล้วก็ลองดู sandbox กันนะฮะ อันนี้เป็นล็อบบี้เฉยนะ ถ้าเกิดเป็นแบบ sandbox เนี่ย มันก็จะลื่นมากกว่านี้อีก เพราะว่าเราอยู่คนเดียวนะ แล้วก็มันมีแค่ด่านเนี้ยแบบว่าด่านแคนยอนก็คือมีแค่ด่านแคนยอนนะ มาแล้วท่านผู้ชม นี่ หกสิบ เฟรมนะฮะ สบายๆนะสำหรับภายในเกม ก็คือนอกเกมเนี่ยอาจจะ lag นิดนึงนะฮะ ตรงล็อบบี้นะ เพราะว่าคนมันเยอะ แล้วก็โมเดลเยอะนะฮะ แต่เนี้ยไม่มีปัญหานะฮะพอเข้ามาในเกมแล้วนะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองไป map อื่นกันบ้างนะฮะ เผื่อคุณแบบไม่ get นะว่า เอ ที ดี เนี่ยมันกินสเปคขนาดไหนนะ ก็ลองไป map อื่นที่มันกินสเปคบ้าง เดี๋ยวเราลองไปที่ตัวของ e v a d กันบ้างแป๊บหนึ่งผมเปิด ที ดี เอส มา อย่าอย่าเล่น ที ดี เอส นะฮะ คือมือถือ หกพัน ผมยังไม่ไหวนะ ที ดี เอส อ่ะ เพราะฉะนั้นนะฮะ อย่าแบบ <laughs> อย่าหวังถึงปาฏิหาริย์นะ มันก็ต้องแบบ มันต้องตามราคาด้วย ตามราคามือถือนะฮะ นี่มาแล้วนะฮะ มือถือ สามพัน จาก สี่ ปีที่แล้วสามารถเล่น Evade ได้ เลื่อนอยู่เนี่ย เห็นไหม เห็นเอฟเฟกต์ตรงนี้ไหม แต่แน่นอนนะครับว่าเราคงตายนะ เออเดี๋ยว มันเบลอไปแล้วตอนนี้ โอเค ประมาณนี้นะฮะ คือนี่ มันก็เล่นได้นะ แต่ว่าโอเคไม่หรอก แต่ว่ามันเซอร์ไพรส์อ่ะ คือแบบ อันนี้คือมือถือจากสี่ปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ราคาแค่ สามพัน ด้วยนะ มันยังทำได้ขนาดเนี้ย ก็คือ ค่อนข้างน่าประทับใจนะสำหรับสเปคแบบเนี้ยนี่ขนาดยังโหลดไม่เสร็จนะ คือเกมยังโหลดโมเดลอยู่อะถ้าเกิดมันโหลดโหลดโมเดลเสร็จเนี่ยมันก็จะแบบ ลื่นกว่านี้อีกนะ เนี่ยคือพอมันเริ่มโหลดเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มเนี่ยเริ่มลื่นละ อ่าเดี๋ยวผมตกเดี๋ยวแซนมาแซนหลบแซนสักครู่หนึ่งโอ้ผมหลบไปนี่จูกไปซ้ายขวา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเออผมเดินชน <laughs> มันบังคับยากอยู่นะ แต่มันก็เต็มที่นะฮะสำหรับมือถือ สามพัน นะ อันนี้คือเต็มที่สุดๆแล้ว นี่นี่คือลื่นเลยตรงเนี้ยถ้าเกิดแบบไม่ได้อยู่ใกล้บอทไม่ได้อยู่ใกล้คนนะฮะมันก็ถือว่า ได้นะสำหรับมือถือ สามพัน จาก สี่ ปีที่แล้ว อ๋อแล้วก็มีคนตายไปแล้วประมาณนั้นฮะสำหรับคลิปสอนวิธีลดความแหลกนะ ซึ่งมันก็จะมีเคล็ดลับอีกประมาณ สองสาม อย่างที่ผมจะพูดแบบปิดท้ายคลิปนะฮะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยคือความร้อนนะฮะ ความร้อนมีผลกับความแหลกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้คุณเล่นใกล้ๆพัดลมนะ เพื่อให้มันแหลกน้อยลง หรือไปเล่นในห้องแอร์ก็ได้ถ้าเกิดคุณมีห้องแอร์ที่บ้านนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือไม่ต้องอัปเดตแอปอะไรเยอะนะ อันนี้ผมไม่ได้แคร์นะ ผมแค่กดออกมาเฉยก็คือถ้าเกิดแอปที่คุณใช้บ่อยๆเนี่ยมันไม่ได้บังคับคุณอัปเดตจริงๆนะฮะผมก็ไม่แนะนำให้คุณอัปเดตนะ เพราะมันทำให้เครื่องคุณเนี่ยช้าลงเพื่อแลกกับฟีเจอร์อะไรไม่รู้อะของแอปมันนะที่มันทำให้เครื่องมันแหลกขึ้น แล้วก็เราอาจจะไม่ได้ใช้เยอะด้วยซ้ำนะ ถ้าเกิดมันไม่บังคับก็ไม่ต้องอัปเดตก็ได้ แล้วก็พวกแบบซอฟต์แวร์ของเครื่องนะฮะนี่เป็นตัวดีเลยนะ ก็คือพวกแบบ patch ความปลอดภัย patch ใหม่ที่มันจะชอบอัปเดตมาถ้าเกิดคุณแบบเพิ่งซื้อมือถือมาแรกๆนะฮะแบบว่าตรง เอ่อแป๊บหนึ่งตั้งค่าเนี้ย แป๊บหนึ่งนะฮะคุณปู่แล้วแบบ <laughs> ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะพี่แกโฟกัสกับเกมอยู่เมื่อกี้พอออกมามันจะเวอร์ๆหน่อยก็คือแบบสำหรับ Xiaomi นะฮะมันจะมีพวกแบบอัปเดตเวอร์ชัน MIUI อะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้แคร์เรื่องแบบเรื่องความปลอดภัยอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะคุณก็ไม่ต้องอัปเดตพวกซอฟต์แวร์อะไรก็ได้นะเพราะการอัปเดตเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะเลื่อนขึ้นแหละแต่หลายๆครั้งนะฮะมันก็จะ lag มากขึ้นนะเพราะมันเพิ่มแบบฟีเจอร์อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะก็แนะนำให้คุณนะฮะไม่ต้องอัปเดตแบบพวกเวอร์ชัน โอ เอส อะไรใหม่นะ ก็คือถ้าเกิดคุณไม่ไปโหลดแอปมั่วแล้วก็ไปกดลิงก์แบบแปลกๆนะฮะคุณก็มีโอกาสโดนแฮกเครื่องน้อยมากนะฮะก็สามารถสบายใจได้นะเพราะ Android เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้อัปเดตเขาก็ปลอดภัยอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเราไม่ไปเสี่ยงโดนเองอะโอเคแล้วก็คือวิธีการทำให้มือถือเราเนี่ย ลื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะก็คือการแบบลดความแหลกใน Roblox นะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าช่วยระดับหนึ่งนะ สามารถเทียบได้เลยระหว่างเอ่อ before กับ after แบบเมื่อกี้นะ ก็คือแบบตอนต้นคลิปแล้วก็ตอนท้ายคลิปนะ ถือว่าดีขึ้นเยอะก็ลองไปทำกันได้นะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะ แล้วก็วันนี้ผมกับ Redmi เก้า เอ นะฮะขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็บ๊ายบาย